สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องผักบุ้งไปเก็บเห็ดคนเดียวนะคะ ไม่มีใครว่างเลยค่ะ ไปเป็นเพื่อนกันค่ะ ไปคนเดียวก็กว่าจะได้กลับก็นู่นแหละค่ะ แต่ช่วงนี้มันมี มันมีลมเนาะ ลมแห้ง ลมทำให้พื้นดินแห้ง ไม่รู้จะยังมีเห็ดให้เราเก็บไหมเนาะ ไปกันเลยค่ะ ไปเข้าป่ากัน ทำวิดีโออันไหนก็ <laughs> ก็โดนลดซับเนาะ เข้าป่าก็ต้องโดนลดซับเหมือนเดิมเลยนะ คิดว่านะ ลดซับผู้ติดตาม ไปกับจักรยานคู่ใจค่ะ ฮัลโหล จักรยานคู่ใจวันนี้มีแดดหน่อยค่ะ มีลมด้วย ลม ลมแบบ ลมแห้งๆเนาะ ทำให้ปากเราแห้งไปด้วย มาถึงป่าที่แม่น้องผักบุ้งเคยมาเก็บแล้วนะคะ เข้ามาก็จะเห็นเนี่ยค่ะ เห็ดถ่านแน่นอนเลย เนาะ เห็ดถ่านค่ะ ตอนนั้นเห็ดผึ้งก็ขึ้นตรงนี้เนาะ แต่ว่ามันแรงมากเลยค่ะ มันแห้ง จะมีเห็ดขึ้นไหมเนาะ จะมาทันคนอื่นเขาไหมเนาะ วันนี้เข้าป่าคนเดียวค่ะ สามีทำคอกวัว สามีไม่ว่างพามาก็เลยมาเองค่ะ มาเข้าป่าเองครั้งแรกเลยค่ะ คนเดียว เงียบมากเลยนะ แห้งมากเลยค่ะ มีคนมาเก็บก่อนเราหรือเปล่าเนาะ เห็นไหมคะดอกนี้ อยู่ข้างทางเลยค่ะ คิดว่าจะ คิดว่าแต่จะ โอ้ยน้องก็ยังแข็งอยู่เลยนะ กินได้ไหมเนาะนี่ ถ้ากินไม่ได้ก็ ไม่ว่ากัน น้องยังแข็งแข็งอยู่เลยค่ะ ดินมันแห้งมากๆเลยค่ะ โอ้ยมีแต่เห็ดอะไรแล้วเนาะไม่ขึ้นมา เห็ดอะไรแล้วขึ้นมาเนี่ยเต็มเลยค่ะ ขาวจั๊วะเลย มีแต่ มันแห้งมากเลยค่ะ ป่ามาหาเห็ดเนาะ แห้งแห้ง แห้งจังเลย เดินดูก่อนค่ะ จ้าจ้าดอกนี้สวยอยู่นะ ดอกนี้สวยจังเลยค่ะ แต่ว่ามันแห้งแล้วเนาะ มันดูแห้งๆแล้วค่ะ ดอกที่สองค่ะ ขายาวนะคะเนี่ย เหมือนใบไม้เลยเนาะ มันใบไม้เลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยดอกนี้เริ่ม โอ้ยเหี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง ดูมันเน่าแล้วค่ะ ไม่ได้ เสียดายจังเลยเนาะ ป่ามันแห้งไปแล้ว ป่ามันเริ่มแห้งไปแล้ว เนาะไม่ค่อยมีเห็ดเลยค่ะ ป่ามันเริ่มแห้งแล้วค่ะพี่น้อง เราจะมาส่องดูข้างๆ เห็นอยู่แล้วค่ะ เห็นอยู่สองดอกตรงนู้น อยู่ข้างบนนี่ค่ะ ดอกนี้ ดอกนี้กำลังน่ารักเลยค่ะเนี่ย โอ้ยสวยมากเลยค่ะ อืมเนาะนู่นดอกนู่นใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ย นี่ ดอกนี้ใหญ่มาก เลยค่ะ ดูสินี่ ได้อยู่มันยังแข็งอยู่เลยค่ะ ดอกมันยังแข็งๆอยู่เลยเนาะ เอาได้ค่ะ เอาได้หมดแหละ เราไปแบ่งพี่คนไทยด้วย ขึ้นมา ขึ้นมาข้างบนนี่ก่อนค่ะ นี่ค่ะสองดอก สองดอกมันกำลังผุดเลย สวยอยู่นะคะเนี่ย แต่มันเริ่มแห้งๆแล้ว เริ่มแห้งๆแล้วค่ะ จะได้เยอะไหมเนาะนี่ ลมเย็นดีมากๆเลยค่ะ ลมแรง ลมมันทำให้ ให้ดินแห้งเร็วเนาะ ทำให้ดินแห้งแล้วก็ทำให้เห็ด ไม่ค่อยขึ้นนะคะ ถ้ามีฝนมาก็ดีหน่อยเนาะ เห็ดก็ เริ่มจะไม่ค่อยขึ้นเยอะแล้วค่ะเห็ด เริ่มจะซาแล้วเนาะ มองหาก็ยากแล้วนะเห็ด ป่าแห้งมากๆเลยค่ะพี่น้อง จ้าทางนี้แห้งมากเลยค่ะ ไม่ค่อยได้เห็ดเลยเนาะ มันแห้งเร็วมากเลยค่ะ แป๊บเดียวเอง แห้งเร็วแบบนี้ เห็ดมันจะขึ้นอีกไหมเนาะ มาอยู่ในป่าคนเดียวนะคะเนี่ย มาเดินเลาะดูเห็ด ตรงที่เคยขึ้นนะ แต่ก็มีคนเข้ามาดูทุกวันแหละหนูว่า จะมีคนเข้ามาดูเรื่อยๆเลยเห็ด ทุกวัน เห็ดผึ้งแดงเนาะ เห็ดผึ้งขาแดง ผึ้งขาแดงค่ะ ได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะไปตัดขาทิ้งนะในป่า ดอกนี้ก็ แห้งแล้วนะคะเนี่ย แห้ง ป่าเริ่มแห้งแล้วค่ะ ป่าเริ่มแห้ง เห็ดก็เริ่มแห้งเหี่ยวไปด้วย นะ มาจ้า เก็บเห็ดกันค่ะ มาเก็บเห็ดนี่ก็ผิดกฎไหมเนาะ มาจ้า มาจ้า มาเก็บเห็ดกันจ้า เจอแล้วดอกนึงใหญ่มากเลย ดอกนู้นใหญ่มากเลย เห็นไหมคะ นู่นค่ะ เห็นไหม ขาวๆ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ยังแข็งโป๊ะอยู่เลย ยังแข็งโป๊ะอยู่เลยค่ะ หาต่อหาต่อจ้า